การเต้นรำไม่ใช่แค่ความสนุกในเวลาว่าง แต่มีพลังสูงสุดในการช่วยลดภาวะซึมเศร้าที่เป็นสาเหตุหลักของความบกพร่องทางร่างกายและจิตใจในระดับโลกวิจัยที่เป็นเอกสารตีพิมพ์ในวารสาร British Medical Journal BMJ ปี 2024 ได้เปรียบเทียบกับการออกกำลังกายแบบอื่นๆ จากการวิจัยกว่า 218 ชิ้นพบว่าการเต้นรำมีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการลดภาวะซึมเศร้ามากกว่าการวิ่งโยคะ และแม้แต่การใช้ยาต้านซึมเศร้า SSRIs อีกด้วย การเต้นรำเป็นยาลดซึมเศร้าที่ทรงพลังยิ่งกว่าวิ่งและโยคะ งานวิจัยใหญ่นี้ได้พบว่าการเต้นรำมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าการออกกำลังกายอื่นๆ ในการลดภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นปัญหาที่มีอยู่ในโลกในขณะนี้การเต้นรำไม่ใช่แค่การเต้นเพื่อสนุกสนาน แต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตใจอย่างมาก มีผลต่อการกระตุ้นสมองให้ความสุขและลดความเครียด แต่เมื่อเต้นรำมันเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ที่มีพลัง เมื่อเต้นรำก็เหมือนว่าสมองของเราได้รับการท้าทายจากการเรียนรู้จังหวะและท่าเต้นใหม่ๆ ทำให้สมองต้องคิดและตอบสนองอยู่เสมอ ซึ่งช่วยให้เราได้รับประโยชน์ต่อความจำและการคิดการเต้นรำยังช่วยให้เราเชื่อมโยงกับผู้อื่นในกลุ่มลดความโดดเดี่ยวและการเคลื่อนไหวอย่างอิสระเป็นการระบายอารมณ์อย่างมีศิลปะ สมองของเราเต้นไปพร้อมกับเพลง นักวิทยาศาสตร์พบว่าขณะเต้นรำสมองจะส่งออกสารเคมีสำคัญที่ช่วยให้เรารู้สึกมีแรงจูงใจและพึงพอใจลดความเครียดและเพิ่มความสุขซึ่งทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างลึกซึ้งการเต้นรำเป็นการบำบัดที่เข้าถึงง่ายและเป็นธรรมชาติที่ช่วยให้ผู้คนกลับมารู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายและอารมณ์ของตนเองอีกครั้ง การเต้นรำเป็นการบำบัดที่มีหลักฐานรองรับจริง การเต้นรำไม่ใช่แค่ความสนุกแต่มีพลังในการช่วยลดภาวะซึมเศร้าที่เป็นปัญหาที่มีอยู่ในโลกในขณะนี้การเต้นรำมีผลต่อสุขภาพจิตใจอย่างมากมีผลต่อการกระตุ้นสมองให้ความสุขและลดความเครียดการเต้นรำเป็นการบำบัดที่เข้าถึงง่ายและเป็นธรรมชาติที่ช่วยให้ผู้คนกลับมารู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายและอารมณ์ของตนเองอีกครั้งมีผลงานวิจัยระดับโลกต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าการเต้นรำเป็นการบำบัดที่มีหลักฐานรองรับจริง แล้วคุณจะเต้นรำไปกับใครบ้าง